ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
Welcome to my crew Jinzwaru here. สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับผมวันที่ 14 นะครับผมช่วงประมาณ 4 ทุ่มเนี่ย ก็มีการอัปโหลดภาพมาจากเพจ League of Legends Wild Rift นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือเทศเองก็ตาม ก็มีการอัพรูปนะครับผมพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆ ที่เขียนไว้ว่า Artios เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาผู้กลายเป็นร่างทรงของ Pantheon พลังสถิตแห่งมหายุทธด้วยความจำใจ แม้พลังจากสวงสวรรค์ในตัวเขาจะถูกสังหารจากการต่อสู้อันเลวร้าย แต่อาร์ทิอัสกลับรอดชีวิตมาได้ด้วยจิตใจที่แข็งแกร่ง และตอนนี้เขาคือผู้ปกครองอาวุธของพลังสถิตในฐานะ Pantheon ผู้เกิดใหม่ และแน่นอนครับผมว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Pantheon นั่นเองนะครับ Pantheon นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่หลายๆคนนะครับรอมานานมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัว Pantheon นะครับผมมีรูปลักษณ์ที่เท่มากนะครับเป็นถึงนักรบแบบสปาร์ตันนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็ติดเรียกกันครับผมว่าพี่เจ๋งบิ๊กแอร์นั่นเองนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าตัวของ Pantheon นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่น่าเกรงขามมากๆเลยนะครับรวมถึงเป็นแชมเปี้ยนที่เล่นสนุกนะครับผมเพราะว่านอกจากจะเป็น fighter แล้วยังสามารถที่จะ burst ศัตรูให้หายตายไปด้วยนะครับรวมถึงมี skill ต่างๆ ในการเข้าทำศัตรูตามเลนต่างๆ เติมไฟได้ง่ายได้ไวได้เร็วนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับผมอยากรู้ว่า skill แต่ละ skill ของตัว Pantheon นั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
Pantheon สุดยอดแชมเปี้ยนสายนัวที่แท้จริงนะครับผมตำแหน่งเนี่ยจะเป็น fighter แน่นอนนะครับผมและความยากของการเล่นเนี่ยผมก็ให้กลางๆแล้วกันนะครับผมไม่ยากมากแล้วก็ไม่ได้ง่ายอะไรเกินขนาดนั้นนะจ๊ะตัวของ Pantheon นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่ดุดันมากๆนะครับผมสำหรับในเลนของบารอนหลายๆคนก็อาจจะเอาไปหลายตำแหน่งได้นะครับผมจะไปบารอนก็ได้บางทีก็เอาไปป่า หรือว่าจะเอาไป mid ก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ขออนุญาตแนะนำเป็นตัวของบารอนก่อนดีกว่านะจ๊ะโดยความเก่งกาจของตัว Pantheon นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่นัวเก่งมากๆนะครับผมกดดันเลนโหดสุดๆเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่กดดันเลนดี fight ก็โหดนะครับผมรวมถึงสามารถเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนของเราได้ค่อนข้างไวมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรากดถูกจังหวะและแน่นอนครับศัตรูที่อยู่เลนกับเราเนี่ยก็ต้องปาดเหงื่อแน่นอนครับเพราะว่า skill แต่ละอย่างเนี่ย เหมาะสำหรับการโดนบูลลี่มากๆเลยครับเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่า skill ของตัว Pantheon มีอะไรกันบ้างนะครับ skill passive นะครับเมื่อเราทำการใช้ skill หรือว่าโจมตีนะครับผมไปสักพักหนึ่งนะฮะจะทำให้การใช้ skill ของ Pantheon ครั้งต่อไป มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผมว่า skill ที่บอกเนี่ยมันจะไปเพิ่มส่วนไหนบ้าง ให้จำไว้ว่า Passive ตัวนี้จะเป็นการ buff ให้ skill มีคุณสมบัติเพิ่มมากขึ้นนะครับ skill ที่1นะครับผมตัว Comet Spear นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำการกดสั้นๆนะครับจะเป็นการแทงหอกไปด้านหน้านะครับสร้าง damage ขึ้นมา แต่เกิดว่าเราทำการกดค้างนะครับผมจะทำการขว้างหอกไปในทิศทางที่เรากำหนดไว้นะครับและถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับตัว Passive นะครับผมถ้าเกิดว่าเราติดสถานะ Passive ขึ้นมา จะทำให้ skill นี้นะครับผมมีความแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และ skill ที่2นะครับผมจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับผมแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun นะครับเพราะว่าโดนโล่ของเราเนี่ยกระแทกไปเข้าหน้าเต็มๆนั่นเองถ้าเกิดว่าใช้คู่กับ skill passive นะครับผมจะทำให้ สถานะ stun เนี่ยนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีการโจมตีแบบพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผมทำให้สกิล passive เนี่ยมีโอกาสติดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนะครับผมการใช้สกิลนี้ไปเป็น combo ร่วมกับตัวของ passive ก็จะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับและสกิลที่3นะครับผมจะเป็นการกางโล่มาด้านหน้านะครับผมแล้วก็ทำ damage โดยการเอาหอกจิ้มจิ้มจิ้มไปด้านหน้านั่นเองและความโหดของมันคือศัตรูที่โจมตีมาด้านหน้านะครับผมจะไม่สามารถทำ damage อะไรใดๆกับตัว Pantheon ได้เลยนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับการป้องกัน damage ที่ศัตรูกำลังโจมตีเข้ามานะครับผมถือว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากๆป้องกันก็ได้ทำ damage ก็ดีนะครับผมสำหรับสกิลนี้และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราทำการใช้คู่กับตัวของ passive นะครับผมจะทำให้โล่ตั้งนานขึ้นนั่นเองนะครับและสกิล ultimate นะครับผม Grand Starfall สกิลนี้นะครับผมเป็นสกิลที่สามารถนัวกลางวงได้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนก็ได้เพราะตัวของ Pantheon นะครับจะทำการขว้างหอกของเขานะครับผมลงไปในพื้นที่ที่กำหนดและทำการพุ่งไปตามหอกที่วางไว้นะครับผมโดยจะสร้าง damage ที่รุนแรงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะครับโดยความเจ๋งของตัวสกิล ultimate นี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราทำการกระโดดลงไปแล้วนะครับจะทำให้ตัวของ Pantheon เนี่ยสกิล passive พร้อมใช้ต่อทันทีเลยนะครับก็สามารถ combo ได้หมดเลยว่าเราเนี่ยจะใช้สกิลไหนในการนัวต่อไปใน fight นั่นเองหลักๆแล้วนะครับผมก็จะมีหลายสกิลที่สามารถ combo กันได้นะครับสำหรับตัวของ Pantheon และที่สำคัญนะครับผมคนที่จะเล่นตัว Pantheon เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เหมาะสำหรับการ bully lane นะครับผมแล้วก็เป็นสายนัวที่แท้ true นะครับผมใครนะครับผมที่เป็น fighter ยอดนักกดดันเลนบวกไม่ยั้งนะครับผมแล้วก็สามารถฆ่าศัตรูได้ค่อนข้างดีมากๆเลยเนี่ยก็ขออนุญาตแนะนำเป็นตัวของ Pantheon นะครับผมใครที่อยากได้ feel ของสปาร์ตันเนี่ยก็แนะนำให้เป็นตัวละครนี้เลยนะครับ
โดยในส่วน skin นะครับจะมีทั้งหมด 3 skin ด้วยกันนะครับก็อันดับแรกก็จะเป็น skin ปกติของทาง Pantheon นะครับ skin ที่2นะครับนั่นก็คือ Full Metal Pantheon และ skin ที่3นะครับนั่นก็คือ Dragon Slayer Pantheon นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากได้ตัวไหนก็เตรียมตัวไว้ดีนะครับถ้าเกิดว่าอยากเติมเงินราคาถูกกว่านะครับผมโดยที่แบบว่าเติมแล้วเนี่ยรู้สึกคุ้มค่ากว่าจะได้เติมได้บ่อยๆนะครับก็สามารถเติมได้ที่เพจ Cozershop นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมบอกเลยว่าเติมได้ราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนและมั่นใจได้ 100% นะครับ Jinzwaru รับประกันเลยนะถ้าเกิดว่าเติมแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับว่าเป็นการสนับสนุนช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับยังไงนะครับก็ครบแล้วนะครับสำหรับแชมเปี้ยนทั้งหมด 3 ตัวนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไปดูแชมเปี้ยนทั้ง 3 ตัวที่ผมเคยทำไว้นะครับก็สามารถย้อนดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมมีครบทุกอย่างเลยทีเดียวก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมโดย 3 ตัวนี้ประกอบไปด้วย leona diana และตัว Pantheon ตัวนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนนะครับเตรียมตัวรับแรงกระแทกสำหรับแชมเปี้ยน 3 ตัวนี้ที่จะเข้ามาเปลี่ยน meta ในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch ต่อไปนะครับไงเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift ผ่านทางช่องนี้เลยครับและแน่นอนครับคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า